เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่า Do Kwon ผู้ก่อตั้ง Terra ที่กำลังหลบหนีหลังจากเกิดวิกฤต terra luna ในเดือนพฤษภาคม อัยการเกาหลีใต้ที่สอบสวนวิกฤต terra luna ได้ติดตาม Do Kwon ที่เซอร์เบีย แต่อย่างไรก็ตามเซอร์เบียไม่มีสัญญาสุทธิส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับเกาหลีใต้เมื่อวันศุกร์สื่อเกาหลีใต้รายงานว่า Do Kwon ได้ขึ้นเงินสดเป็นบิตคอยน์มูลค่ากว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ในเซอร์เบีย Do Kwon ผู้ก่อตั้ง Terra ได้แลกเปลี่ยนบิตคอยน์มูลค่ากว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์จาก Luna Foundation กราฟเป็นเงินสดในเซอร์เบียรายงานจากสื่อเกาหลีใต้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา โดยทางสื่อเกาหลีใต้อ้างว่า Digital Asset ซึ่งอ้างว่าติดตามข้อมูลบนเครือข่ายเป็นเวลา เจ็ด เดือน รายงานการโอน เก้าจุดหกสี่ บี ที ซี จากกระเป๋าเงิน Luna Foundation Graph ไปยังกระเป๋าเงิน Binance เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน นอกจากนี้บริษัทยืนยันว่าโอนเงิน หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่า Do Kwon ได้ย้ายอีกประมาณ หกพันเก้าร้อยแปดสิบสาม บี ที ซี ไปยังกระเป๋าเงิน LFG ของ Binance ไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่ปรากฏชื่อ ในขณะเดียวกันอัยการได้รับทราบการเข้ามาของ Do Kwon ในเซอร์เบีย ซึ่งการฝากและการถอนสินทรัพย์เสมือนจริงนั้นง่ายดาย อัยการยังเชื่อว่าเขายังคงต้องการเงินทุนเพื่อดำเนินการต่อไปสำหรับการต้องการในรายวัน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า Do Kwon ได้ย้ายประมาณ หกพันเก้าร้อยแปดสิบสาม บี ที ซี จากกระเป๋าเงิน LFG ของ Binance ไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่ปรากฏชื่อ ในขณะเดียวกันอัยการได้รับทราบการเข้ามาของ Do Kwon ในเซอร์เบีย ซึ่งการฝากและการถอนสินทรัพย์เสมือนจริงนั้นมันช่างง่ายดาย อัยการยังเชื่อว่าเขายังคงต้องการเงินทุนเพื่อดำเนินการต่อไปและสำหรับความต้องการรายวัน Terra ของ Do Kwon กำลังทำงานเพื่อฟื้นคืนโซ่ Terra ใหม่หลังจากแยกตัวออกจากโซ่ Terra Classic ปัจจุบัน Terraform Labs กำลังทำงานกับกระเป๋าเงิน Station แบบข้ามโซ่ใหม่ เพื่อนำ Utility กลับเข้าคืนมาสู่ห่วงโซ่อีกครั้ง และในปัจจุบันราคาของเหรียญ Terra ที่มีการซื้อขายอยู่บนกระดานเทรดของไทยอย่าง Bitazza ตอนนี้ LUNC ซื้อขายกันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เก้าหกห้าเก้าสาม บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ยู เอส ที ซี ซื้อขายกันอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสามหนึ่งสามหกสองแปดหนึ่ง บวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และ Luna สอง ซื้อขายกันอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาท จุดสามหนึ่งสองสี่ บวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ